ใช้เครื่องที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรตัวนี้เป็นงานดีไซน์โดยเฉพาะของ Marton นะครับจุดเด่นจุดแตกต่างของเครื่องขัดมันปูนขนาดไซส์หนึ่งเมตรกับหนึ่งเมตรยี่สิบแตกต่างกันยังไงผมจะชี้ให้ดูนะครับ เครื่องขัดมันปูนไซส์ขนาดเมตรยี่สิบเซนเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันจะใหญ่กว่านะครับแน่นอนและเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คืออะไรใบขัด นะครับใบขัดเนี่ยปกติแล้วเครื่องขัดมันปูนทั่วๆไปเนี่ยใบขัดความกว้างสิบห้าเซนความยาวสามสิบห้าเซน แต่นี่เราปรับเปลี่ยนใหม่เราใช้ใบขัดขนาดสิบห้าเซนแต่ยาวเลยครับเอาเป็นสี่สิบห้าเซนไปเลย ยังครับเท่านั้นยังไม่พอ นอกจากใบขัดสี่สิบห้าเซนแล้วทั่วไปมีใบขัดแค่สี่ใบของเราใบขัดสิบห้ากว้างสิบห้าเซนยาวสี่สิบห้าเอาไปเลยห้าใบนะครับเครื่องขัดมันปูนรุ่นนี้เมตรยี่สิบเซนใช้ใบขัดมันปูนได้ถึงห้าใบใช้เหล็กนะครับเป็นเหล็กไฮคาร์บอนเกรดพิเศษเช่นเดียวกันความหนาสองมิลลิเมตรเปรียบเทียบเท่ากับการทำงานของช่างห้าคนมาขัดแต่ขัดโดยใช้ใบขัดที่ใหญ่กว่าอีกแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ที่แรงขึ้นนั่นก็คือเก้าแรงม้าจะเห็นว่าการทำงานจะแตกต่างกันละนะครับตัวนี้ตอบโจทย์การทำงานได้แน่นอน ด้ามของไอ้เครื่องขัดมันปูนเช่นเดียวกันครับสามารถปรับตำแหน่งให้สูงให้ต่ำให้เหมาะกับสรีระของคนที่จะทำงานได้ ตัวมือจับอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม คันเร่งอยู่ใกล้มือจับ ตัวปรับใบก็อยู่ใกล้ทำให้ทำงานเนี่ยไม่ต้องคอยเอื้อมไปเอื้อมมานะครับอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆตรงนี้ทำงานได้สะดวกสวิตช์ดับเครื่องก็อยู่ตรงนี้ เมื่อเครื่องยนต์เก้าแรงม้าเนี่ยส่งกำลังผ่าน gearbox เรือนเกียร์เนี่ยเป็นเรือนอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ในเฟืองเนี่ยเป็นเฟืองทองเหลืองบวกกับเหล็กแล้วก็ชุบแข็งเป็นตัวหนอนนะครับส่งผ่านกำลังไปนะครับเพื่อไปเข้าแขนใบขัดเอกลักษณ์อีกนิดนึงของเครื่องขัดมันปูนรุ่นนี้คือตัวแขนใบขัดเนี่ยเราจะมีเหล็กกาตัวนี้คอยบังคับแขนใบขัดเพื่อให้แขนใบขัดเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ราบเรียบเพราะฉะนั้นใบขัดห้าใบจะเห็นว่าใบมันเยอะก็จริงใบมันใหญ่ก็จริงแต่ทำงานได้ราบเรียบเพราะว่ามันจะมีอาร์มของไอ้ตัวแขนใบขัดคอยกดอยู่ให้มันราบเรียบอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยมันจะไม่สั่นครับมันจะไม่กระพือแล้วก็จะไม่ส่าย การป้องกันการกระแทกก็ทำจากแป๊บที่ใหญ่พอสมควรนะครับป้องกันการกระแทกได้ดีไม่ต้องไปกังวลว่าเวลามันมันมันหลุดมือไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือไปชนอะไรก็แล้วแต่แล้วกาดเนี่ยมันจะยุบนะครับอันนี้พิสูจน์กันได้ขณะเดียวกัน สิ่งสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับเครื่องขัดมันปูน Marton ทุกเครื่องนะครับมีจุดป้องกันความปลอดภัยไว้เช่นเดียวกันกรณีที่ช่างใช้งานแล้วเกิดหลุดมือไปเครื่องก็จะหมุนอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบแล้วก็จะตัดไฟดับอัตโนมัติทันทีตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น นี่ก็ตอบโจทย์เราเช่นเดียวกันนะครับกับปัญหาต่างๆที่กล่าวมาถึงนะครับใช้งานได้เต็มที่ไม่ต้องกังวลใจอะไร ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับจนกว่าคุณจะได้ทดลองเองนะครับสนใจที่จะทดลองสินค้าของมาตันติดต่อเรามาได้เลยครับแล้วมาทดลองด้วยกันที่พื้นที่นี้ครับเชิญเลยครับ เครื่องขัดมันปูนมาตันนะครับทุกเครื่องรับประกันหกเดือนนะครับหกเดือนเต็มๆอะไหล่ทุกชิ้นส่วนเรามีไม่ต้องกังวลใจนะครับขณะเดียวกันเรายังมีบริการไปซ่อมให้ถึงไซต์งานนะครับกรณีเครื่องท่านมีปัญหา แล้วก็ไม่ต้องกังวลอยู่ด้วยเช่นเดียวกันว่าแล้วเวลาเครื่องผมเสียว่าจะรอเครื่องซ่อมแล้วผมจะทำยังไงนะครับมาตันมีเครื่องสำรองให้ท่านใช้ในระหว่างท่านรอซ่อมครับไม่ต้องกังวลครับงานท่านเสร็จแน่นอนครับ มั่นใจเมื่อใช้มาตัน